สวัสดีนะครับผม สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้านี้ก็ จะพามาเดินเลาะ ดูฟักทองนะครับผม พาชมบรรยากาศตอนเช้าๆด้วยนะครับ อากาศนะครับผมตอนเช้าครับ ดูฟักทองกันนะครับผม ฟักทองยายนะครับผม สวยงามมากครับ ฝั่งโน้นนะครับผม ปลูกเป็นแนวไปเลยนะครับฝั่งโน้น สวยงามครับผม วันนี้เช้านี้ก่อนที่จะไปทำงานนะครับ ข้างบนนี้ก็แก่แล้วนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม ดู งามมากครับฝั่งโน้น ขึ้นเป็นแนวเลยครับผม สวยๆเลยครับ รอชมตอนเป็นลูกนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนึงครับผม ดูเลื้อยกำลังเลื้อยครับ เยอะมากครับ แถวเดียวเลยครับ ตรงนู้น จุดถนนนะครับ